เออเนาะเออเอาไปไปพี่โต้ค่ะถ้าให้คู่นี้คู่นี้เป็นอะไรดีชีเสิร์ฟและมีชีนมเปรี้ยวละคู่นี้เป็นอะไรดีคะ
นมหวานละกันไม่จืดละ
เออคือยังไงพอถ่ายไปเรื่อยๆเริ่มรู้สึกว่าคู่นี้เขาหวานขึ้นเหรอคะ
เออ <laughs> นมหวาน เอ่อ เอาจริงตอนแรกค่อนข้างหนักใจนะครับกับเกี่ยวกับ
อืม
character ของ ของทั้งพระเอกแล้วก็นมจืดนะนมนมจืดอย่างที่ทุกคนทราบกันก็คือจะเป็นหนุ่มเนิร์ดที่อยู่ในกรอบตลอดนะฮะแล้วก็พระเอกก็จะเป็น มันพระเอกแต่ชื่อแต่แต่การกระทำพฤติกรรมนิสัยจะตรงข้ามไปเลยจะเป็นแบบ ไม่ จะ ใช้คำว่าถ่อยได้เลยพระเอกเรียกว่าถ่อยได้เลยคือที่ที่บอกว่าหนักใจก็คือ ค่อนข้างไกลตัว กับตัวจริงตัวเอ่อกับตัวจริงของน้องมาก
อืม
ซึ่ง แต่น้องก็ถือว่าทำการบ้านได้ดีนะฮะน้องจะมีพยายามมาเสิร์ฟเหมือนกันหมายถึงว่าจะมาเล่นให้ดูในตอนเช้าแบบกินข้าวเช้ากันอยู่ พระเอกก็จะมาแบบว่าน้องภูอันนี้น้องนิดนึงก็จะเดินมาพี่โตครับถ้าผมแบบนี้ได้ไหมครับน้องก็จะเล่นเฮ้ยมึงอะนี่นี่
ค่ะ
โอ้ยแรงเหมือนกันนะบางบางทีบางทีเราก็ตั้งตัวไม่ทัน
เออ
เราเรามีถอยในใจของเราแต่ตอนเอ้ยมัน
เออ
อุ้ยอันนี้ไม่ใช่พระเอกแล้วนะเอออันนี้เกินไปนิดนึงก็เบาลงนิดดีกว่าอ่า
เขาเกินเบอร์ไปนิดนึง เออ อ่า
แต่
ค่ะ
แต่ <laughs> อุ้ยอันนี้แรงเหมือนกันกำลังกินข้าวอยู่อุ้ย character ครับอ่าอินบางทีอินเกินก็
เออ อ่า เออ
เออ
บางทีอินกลับไปด้วย
ได้
เออเอากลับบ้านไปด้วย
ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ไหมคะ
อ่าอย่างอย่างน้องนีนก็ น้องนีนถือว่าเซอร์ไพรส์ในอย่างที่เราเห็นในตัวอย่างอะไรเงี้ยครับก็
อืม
คือน้องก็จะมีการตีความการเป็นนมจืดในมุมของน้องเองซึ่งซึ่งเราก็ซื้อในในหลายๆอย่างบางทีเราคิดไม่ถึงว่า เรา เราศึกษามาประมาณนึงดีกว่าในในการแบบคำพูดคำจาของเด็กเนิร์ดของคนที่คิดแบบเนี้ยเออเขาจะพูดมายังไงเขาจะแสดงออกมายังไงก็คือนีนก็จะทำออกมาให้ดูนีนก็แต่แต่นี้จะคนละแบบกับพี่ภูที่จะเอามาโชว์ในหน้าเซตในฉากเออจะมาเล่นให้ดู
อ่า ค่ะ
ซึ่งซึ่ง ผมมาแอบกลายเป็นตกหลุมรักเคมีของคู่นี้
อืม
ความ contrast ที่ที่เราเห็นกันคือต่างกันมากแต่เมื่อมาอยู่ด้วยกันความสัมพันธ์ของทั้งสองคนมันกลับแบบเออมันกลมกล่อมจากจืดมาเลยกลายเป็นหวาน
อ่า
อะไรอย่างนี้นะอันนี้ในในมุมมองผมนะอยากให้คนอยากให้คนดูคอยคอยดูรับรับรสหวานจากคู่พระเอกนมจืดของเรานะครับผม
ค่ะ อ่า ฉันก็ต้องรอติดตามเนอะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ถามน้องภูดีกว่าอ่ะน้องภูคะกับภูกับพระเอกต่างกันยังไงบ้างมีความต่างไหม
เราติดตามครับ ครับผม
จริงๆก็ ต่างนะครับ
อ่า
ใช่จริงๆก็ต่างเพราะว่าเอ่อตัวละครพระเอกอะครับอย่างที่ถ้าดูในเอ่อตัว trailer อะครับเขาจะเป็นคนที่มีความเซอร์มาก
ค่ะ อ่า
ก็คือเป็นคนที่มีความเซอร์เป็นคนที่ bad มากๆก็คือเสื้อผ้าไม่ซักเป็นคนที่ดูสกปรกแต่จริงๆแล้วลึกๆเนี่ยเขาเป็นคนที่มีความ
ค่ะ เออ ค่ะ
artist
อ่าอืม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 
artist สูงมากอะไรเงี้ยครับ ใช่แต่ว่าพอในตัวละครเนี่ยเขาจะต้องมีความดิบเถื่อนมากๆเวลาเขาพูดเนี่ยเรียกได้ว่าคำหยาบประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
พูดเพราะจะสัก สิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
ใช่เราก็เลยจะต้องมีการที่ปรับตัวเองนิดนึงในการที่เข้าไปรับบทนี้
อ่า ซึ่ง